แฟนๆ แห่เป็นห่วงใบเฟิร์นเข้าโรงพยาบาลรอบสอง ทรุดกลางกอง เพิ่งจะได้ออกจากโรงพยาบาลมาแท้ๆสำหรับนางเอกคิวทองใบเฟิร์นพิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์ เพราะเมื่อปลายเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา เจ้าตัวโหมงานหนักทั้งอีเวนต์โฆษณาถ่ายหนังต่างๆ ทำเอาทรุดคากองถ่ายรีบแอดมิทส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ซึ่งต้องนอนให้น้ำเกลือและพักผ่อนก่อน ส่งผลให้ต้องเลื่อนกองถ่ายทั้งหนังและละครออกไป และล่าสุดใน อินสตาแกรม Story ของผู้จัดการสาวใบเฟิร์น ได้ลงภาพของนางเอกคนดัง แอดมิทกลางดึกเป็นรอบที่สอง พร้อมระบุด้วยระลอกสอง After Shock สุดยื้อ จึงได้ต่อสายตรงไปสอบถามผู้จัดการส่วนตัวใบเฟิร์นเพื่ออัปเดตอาการล่าสุดเมื่อวันนี้ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ว่า เป็นการแอดมิทรอบสองแล้ว ส่วนสาเหตุมาจากอาหารเป็นพิษ แต่ตอนนี้คุณหมอได้ให้ยาฆ่าเชื้อ และกำลังให้น้ำเกลือคงต้องรอดูอาการวันนี้ก่อนจะ